POCO F สาม GT เตรียมเปิดตัวในเร็วๆนี้ พร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity หนึ่งพันสองร้อย มีการชาร์จที่เร็วถึง หกสิบเจ็ด วัตต์ พรีเมียมกว่าเดิมด้วยดีไซน์ Glass Sandwich Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด FE Galaxy Z Fold สาม Z Flip สาม เผยภาพเรนเดอร์ก่อนเปิดตัวจริง สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า รอบใหม่ กับทางสธผ่านทาง เอ เอส True Move ดี แท็ก และ เอ็น ที ตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับ พูดข่าวไอทีคลิปนี้จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือทั้ง Pocophone และ Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด เอฟ อี รวมถึงโฟลต่างๆนะครับ ว่าจะเปิดตัวในช่วงไหน แต่ก่อนไปชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วย เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตกันแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ เป็นหนึ่งรุ่นนะครับที่ใครหลายคนให้ความสนใจเกี่ยวกับตัว POCO F สาม GT ว่าที่โทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ของทาง POCO ที่ล่าสุดมีการปล่อยทีเซอร์ออกมาเป็นที่เรียบร้อย เตรียมเปิดตัวในเร็วๆนี้ครับ หนึ่งในจุดเด่นของตัว POCO F สาม GT ที่รับการเปิดตัวนั้นเนี่ยเป็นในเรื่องของดีไซน์ครับที่เรียกว่า Glass Sandwich โดยจะมีกรอบตัวเครื่องวัสดุประเภทอลูมิเนียมอลลอยนะครับ แล้วก็มีระดับเดียวกับในการผลิตยานอวกาศเลยในส่วนของสเปคนี้ พร้อมกับครอบทับด้วยฝาหลังที่เป็นกระจกด้วย สำหรับสเปคของ POCO F สาม GT นั้นคาดการณ์ว่าจะจัดเต็มในเรื่องของชิปเซตที่มาเป็น Dimensity หนึ่งพันสองร้อย จับคู่กับ แรม สิบสอง กิก หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก มีหน้าจอเป็น โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และแบตเตอรี่ ห้าพันหกสิบห้า มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ อย่างไรก็ตามนะครับ ยังไม่มีการระบุถึงวันเปิดตัวนะครับของ POCO F สาม GT ไว้แต่อย่างใด ซึ่งต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าทาง POCO ในอินเดียเนี่ยจะออกมาประกาศในช่วงไหนเนาะ มาต่อที่ข่าวนึงครับ มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือของแบรนด์ Samsung บ้าง หลังจากที่มีการประกาศนะครับว่าจะจัดงาน Galaxy Unpacked สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ทั้งสมาร์ทโฟนไปจนถึงอุปกรณ์เสริมอัจฉริยะให้เห็นกันนะครับ ล่าสุดได้มีภาพรายชื่อของผลิตภัณฑ์ที่จะเปิดตัวให้เห็นกันภายในงานหลุดออกมาเป็นที่เรียบร้อย ข้อมูลชุดนี้ถูกเปิดเผยออกมาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้อย่าง Evan Blass ครับ ที่ได้มีการเปิดเผยภาพเรนเดอร์ของ Galaxy Z Fold สาม Z Flip สาม และ เอส ยี่สิบเอ็ด เอฟ อี Galaxy Watch สี่ และ Galaxy Watch สี่ Classic ไปถึง Galaxy Buds สอง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวให้เราได้เห็นกันในงาน Galaxy Unpacked ที่กำลังจะจัดขึ้นนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ สำหรับ Galaxy Z Fold สาม นั้นจะมาพร้อมกับดีไซน์ที่เปลี่ยนไปจากเดิมเล็กน้อยนะครับ โดยตรงที่ด้านหน้าจะมาพร้อมกับหน้าจอไร้ขอบและมีการเจาะรู ตรงด้านบนนะครับเพื่อติดตั้งกล้องเซลฟี่เอาไว้ ส่วนด้านหลังจะมาพร้อมกับโมดูลกล้อง สาม ตัวขนาดใหญ่ โดยคาดการณ์ว่า Galaxy Z Fold สาม จะรองรับการใช้งานร่วมกับปากกา S Pen เพื่อเสริมลูกเล่นในการใช้งานให้มากยิ่งขึ้น ทางด้านของ Galaxy Z Flip สาม นั้นจะเป็นโทรศัพท์มือถือพับได้สไตล์ที่สวยขึ้นนะครับ มีการเลือกใช้สีสันได้แก่สีม่วง สีเขียว สีดำ แล้วก็สีเทานะครับ ส่วนดีไซน์จะมีการปรับเปลี่ยนจากเดิมเล็กน้อยในส่วนของฝาหลังที่เป็น Two Tone ในส่วนของ Galaxy S ยี่สิบเอ็ด FE นั้นว่าที่โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเรือธงราคาประหยัดล่าสุดนะครับ จะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลที่ไร้ขอบมีการเจาะรูวางกล้องไว้ตรงกลางด้านบน โมดูลกล้องด้านหลังจะคล้ายๆกับ Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Series ส่วนสเปคนั้นจะมาพร้อมกับหน้าจอ Super AMOLED Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon แปดแปดแปด ชาร์จเร็ว สี่สิบห้า วัตต์ อย่างไรก็ดีนะครับ ในขณะนี้ยังไม่มีราคาออกมาให้เราได้ทราบกันนะครับ ไว้เปิดตัวเมื่อไหร่มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาต่อที่ข่าวนึงครับ กระทรวงสาธารณสุข ประกาศจับมือกับ สี่ ผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถืออย่าง เอ เอส TrueMove S ดี แท็ก และ เอ็น ที นะครับ เปิดให้ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เพิ่มได้ตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบสอง กรกฎาคมเป็นต้นไป พร้อมเปิดให้ฉีดได้ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในบ้านเราตอนนี้ไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยแหละ และปริมณฑลรอบข้างที่มียอดผู้ติดเชื้อสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเลย นำมาสู่การประกาศเคอร์ฟิวและล็อกดาวน์ในบางพื้นที่ มีประเด็นสำคัญที่น่าสนใจนะครับ ก็คือกลุ่มผู้ติดเชื้อที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนั้น อัตราการเสียชีวิตนั้นสูงกว่าผู้ติดเชื้อในกลุ่มอื่นนะครับ ดังนั้นจึงต้องการที่จะปูพรมฉีดวัคซีนให้กับผู้สูงอายุนั่นเอง ช่องทางการลงทะเบียนฉีดวัคซีนของโควิด สิบเก้า ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปสำหรับลงทะเบียนผ่าน เอ เอส TrueMove ดี แท็ก และ เอ็น ที สามารถทำได้ตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมเลย เอ เอส ลงทะเบียนได้ผ่านทางเว็บไซต์ของ เอ เอส นะครับ ส่วน True กดดอกจัน เจ็ดศูนย์เจ็ด สี่เหลี่ยมและโทรออกนะครับ เฉพาะลูกค้า TrueMove เท่านั้นนะ หรือลงทะเบียนได้ผ่านทางเว็บไซต์ของ True ดี แท็ก ลงทะเบียนได้ผ่านทาง ดี แท็ก บนมือถือ Android และ iOS ครับ หรือลงทะเบียนเว็บไซต์ ดี แท็ก Vaccine Register ก็ได้ เอ็น ที ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ โควิด สิบเก้า ดอท เอ็น ที พอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ เริ่มฉีดวัคซีนได้วันไหนในการลงทะเบียนนะครับ เวลาการฉีดวัคซีนก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด เลยนะครับ ตั้งแต่เวลา เก้าโมงถึง สิบเจ็ดนาฬิกา เปิดให้ Walk in สำหรับผู้สูงอายุ เจ็ดสิบห้า ปีขึ้นไป กลุ่มผู้สูงอายุ เจ็ดสิบห้า ปีขึ้นไปไม่สะดวกลงทะเบียนผ่านทางออนไลน์กันในข้างต้นนะครับ ก็สามารถเดินเข้ามารับการฉีดวัคซีนที่ศูนย์กระจายบางซื่อประตูหนึ่งได้ทุกวันเลยนะครับ ตั้งแต่เวลา เก้าโมงถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบแปด กรกฎาคมเลยนะครับ แล้วก็ไม่รับการฉีดวัคซีนให้กับผู้ติดตามนะครับที่ไม่เข้าเงื่อนไข ส่วนกลุ่มผู้ที่อายุต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า ปีลงมานะครับ หลังจากลงทะเบียนฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว ต้องได้รับการยืนยันและการนัดหมายนะครับ ให้เสร็จสิ้นก่อนนะครับ แล้วค่อยมาในวันเวลาที่มีการนัดหมายไว้ก็ประมาณนี้สำหรับใครที่ต้องการลิงก์นะครับ ก็สามารถที่จะคลิกใต้คลิปนี้ได้เลย จะเป็นลิงก์เกี่ยวกับทางเว็บไซต์ที่เราเอาข้อมูลมาพูดนะครับ ก็ไปดูลิงก์เพิ่มเติมในรายละเอียดนั้นได้เลยนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้นะครับขอบคุณแหล่งข่าวทั้งหมดนะครับที่เรานำมา present ในครั้งนี้ด้วยนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่องของเราด้วยนะครับจะพาข่าวสารที่มาอัปเดตกันแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย